ตอนนี้หัวใจลิเดียเต้นแรงไหมคะ
น่าจะแรงแต่ของเราอะช้ามากเลย
ทำไม
ไม่ตื่นเต้นแล้วแต่ยังรักเหมือนเดิม
Daily
Jeans
วันนี้ก็จะมาว่ายน้ำพร้อมกับหัวเว่ย Watch จี ที สอง นะคะ ช่วงนี้วิ่งไม่ได้หนักช่วงบน เด้งดึงเด้งดึงแล้วมันเจ็บนะคะ ก็ต้องมาว่ายน้ำนะคะ ให้ผ่อนคลายแล้วก็ได้ burn ได้ cardio ไปในตัวนะคะ จะมีโปรแกรมการว่ายน้ำเลยในนี้ ไปกันเลยค่ะ โอ้ยแม่หอบค่ะ โอเค ตอนนี้ก็จะมาดูใน Health Application ของในเครื่องแท็บเล็ตนะคะ ว่ายไปทั้งหมด สามสิบ นาทีนะคะ แคลอรี่ที่ burn ไป สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ทำไมรู้สึกแบบว่าเหนื่อยมาก แล้วมัน burn ไปแค่ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เอง เหนื่อย เอาละค่ะ เดี๋ยวจะพาสามีและคุณลูกๆไปตกแต่งต้นคริสต์มาสกันต่อนะคะ
Let's go, guys.
You know what we're gonna do, Dylan? We're gonna go and set up the Christmas tree. Why no? How's Santa Claus gonna come see us then if there's no Christmas tree? That's true. Longer, longer, longer. Yeah, we're gonna make a big, big Christmas tree so the Santa Claus can come in and then he can put presents for Dylan underneath the tree. Let's go. เป็นต้นคริสต์มาสเหรอคะหนูเป็นต้นคริสต์มาสใช่ไหม ก็
เป็นประเพณี
ใช่ ก็จริงๆแล้วก็ทำทุกปีอยู่แล้วที่เราจะต้องตกแต่งต้นคริสต์มาส
ครับ
แต่รอบเนี้ยเป็นต้นคริสต์มาสที่มีอยู่แล้ว แล้วจากปีที่แล้วเนี่ยเวลาเก็บเข้ากล่องปุ๊บเขาก็ถอดทุกชิ้น
โอ้โห ใครถอดก็ไม่รู้ Well, there we go. Okay, let's go. One, two, three, up.
และคะไม่โยนนะ เดี๋ยวมันไม่ตรงกัน
ดีแลนป่วนมากกว่าจะได้
จะบ้าตาย
นี่ไงสีเลือกสี
ดีแลน
อืม
ดู Dylan แกล้งอ่ะ
อะไรอ่ะ This one goes on top นี่ Dylan เท้าหม่ามีเนี่ยเขาก็เจ็บ เนี่ย เจ็บเห็นไหมเขียวเลย เนี่ย เนี่ยเห็นไหม Dylan ทำหม่ามีเนี่ย เพียงยัง อ๋อยังเจ็บอยู่เลยเพียงอีก อ๋อยังเจ็บ อ๋อยังเจ็บอยู่ Thank you. นี่ Dylan เยอะเยอะ
Red red.
เราก็เลยต้องมานั่งเสียบทีละก้าน ก็ไม่รู้ด้วยว่า
นานมาก
ก้านมันเป็นอะไรยังไง แต่ท้ายที่สุดแล้วก็ต้นคริสต์มาสสวยงาม
อ่าก็ได้ก็ได้เสียบดาวบน
บน ยอด
on top of the Christmas tree แล้วก็ happy happy ก็นี่แหละฮะคริสต์มาสรอของขวัญอย่างเดียว
สามีปีนี้อยากได้แบบ
ได้เลย
อยาก
ได้ทุกอย่าง
พูดแล้วนะ
เดียอยากได้อยากได้แบบกระเป๋าใบไม้เสื้อเสื้อหนาวที่จะไปเที่ยวที่โลโลอยากได้นาฬิกา
นี่ใส่
อยากได้รองเท้าใหม่สักสามคู่ไว้ทำงาน
นี่แหละ ไปซื้อร่มให้ใบหนึ่งพอ
ล่มมาทำอะไร
อ้าวก็บัง snow ไงบังหิมะ ไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
ไม่เจอ Mary Poppins อย่างเงี้ย
Supercalifragilisticexpialidocious, even though the sound of it is something quite atrocious. Supercalifragilisticexpialidocious.
Supercalifragilisticexpialidocious, even though the sound of it is something quite atrocious. If you say it loud enough, you'll always sound.
Daddy, Dylan doesn't like it. หัวเว่ย MediaPad เอ็ม ห้า Lite นี้นะคะ ถนอมสายตาของลูกๆนะคะ
รวมไปถึงการจำกัดแอปพลิเคชันที่สามารถเข้าไปใช้งานได้และยังกำหนดเวลาที่น้องๆใช้งานได้ด้วยดีต่อตาผู้ใหญ่ด้วยอะนะ
ใช่
เวลาเล่น Tinder รอบดึกๆนี่ก็สบายก็กดกันสไวป์ซ้ายไปขวาปั๊บปั๊บแชทกันไปไหมมั้งสำหรับคนที่เล่นสำหรับคนที่เล่นไง
อย่าให้จับได้
Hello.
Mm,
What you do?
I'm sick.
Get up.
เต็มที่กับชีวิตมากก็เลยร่วงค่ะไม่สบาย ไม่สบายเล่นกับลูกไม่ได้อะกลัวว่าเดมี่จะติด กลัวว่า Dylan จะติด
นิสัยแม่เหรอ
หวัด
อ๋อวันอ๋อวันครับ
นี่ตัวอะไรนี่ตัวอะไรดึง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  Mommy love you เล่นได้แค่นี้นะ I mommy love you คือรอบนี้ไม่สบายไปเลยสองอาทิตย์เต็มๆโอ้โห
อืม
หนักมาก
อืม
ลูกสาว เดี๋ยวไปนอนในบ้านก่อนนะลูกนะ บาย แล้วก็มีดินเนอร์ คือเป็นจัด Thanksgiving กับกับคริสต์มาสรวมกัน
Thanksgiving โอ้โห
Where are we going? Tell Auntie Ducky where we're going.
Where are we going?
Where are we going, Dylan?
Pancake.
Pancake? Mommy didn't say we were gonna make a pancake. Mommy said we're gonna make a...
I thought you were gonna make a pie. We're gonna make pumpkin pie.
This one I want to first pie.
For the pie?
Yeah, pie pumpkin.
Pumpkin pie. Are you ready for a pie?
Okay, what is your name?
Dylan.
And we are going to make some pumpkin pie. That's right.
Ba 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 ba.
What is this one?
Pumpkin pie.
Wow. สามีก็ไปวิ่งนะคะ ภรรยาก็เลยจะต้องมาเตรียมอาหารนะคะ ให้คุณสามีทานอย่างอร่อยอร่อยหลังจากที่วิ่งออกกำลังกายเสร็จแล้ว
อื ม
Okay, now open the egg. Oh, now open the egg. Okay. Okay, mix it really good.
หัวเว่ย Watch จี ที สอง ตัวนี้เนี่ยนะต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆเลยเหมาะกับคนที่ชอบออกกำลังกายโดยเฉพาะมีโปรแกรมวิ่งถึง สิบสาม โปรแกรมเลย
Good job. Okay, stand up.
ต้องไปวิ่งเพราะว่าเรารู้ว่าต้องมีมื้อหนักเข้าไปทุกอย่างอ่ะคือเพื่อสุขภาพของของเราเพื่อที่จะให้หุ่นมันเชี่ยแบบเนี้ยเชี่ยเชี่ยเชี่ยแบบเนี้ย
ก็เป็นสาเหตุที่สามีจะต้องไปวิ่งตลอดเวลานะคะ
อีกหนึ่งอย่างที่ทำให้นาฬิกานี้สวยเป็นพิเศษก็คือกระจกที่ไร้ขอบนี่เขาเรียกว่า ทรี ดี Glass
What are you doing to the pie?
Now to make more pumpkin.
You're gonna put it in the oven?
Good job. Now we are gonna put it into the oven.
Yeah! Yeah, yeah, yeah.
และอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจก็คือ always on display mode นะครับ ในขณะที่คุณกำลังวิ่งอยู่กลางแดดเนี่ย หน้าจอยังอ่านได้อย่างชัดเจนเลย แถมแบตเตอรี่ยังสามารถ stand by ได้ถึง เก้า วัน ถ้าเกิดอยู่ในโหมดนี้ แต่ถ้าเกิดปิดโหมดนี้เมื่อไหร่ แบตเตอรี่ก็สามารถ stand by ได้ถึง สิบสี่ วัน Huawei Watch จี ที ทู นะฮะ ฟิตกับทุกโมเมนต์อย่างมีสไตล์นะฮะ
All right, we
ฮัลโหล
ฮัลโหล
จ้า
กลับบ้านยังอ่ะ
กลับเดี๋ยวกลับไงวิ่งเสร็จแล้วสบายเพื่อสุขภาพ
มาเร็วๆกลับแล้วช่วยเลี้ยงลูกด้วยค่ะ
โอเคเจน เสียงจากสวรรค์มาแล้ว คงต้องกลับบ้านแล้วแล้วยิ่งมันสามารถวัดในเรื่องของ sleep ว่าเราเรานอนได้ดีขนาดไหนในแต่ละคืนรวมไปถึง stress มีความเครียดมีความกดดันจากภรรยามากน้อยแค่ไหนในแต่ละช่วง <laughs> มันสามารถบ่งบอกได้และควรจะบอกว่าถึงเวลาที่คุณต้องพักผ่อนแล้วพอแล้วนะ ไม่ต้องแล้วนะใช้งานในเรื่องต่าง
ใช้งานอะไร
ๆสะกิดกันตลอดเวลาเลย
What kind of pie are you making? Hello, let's go!
มีน้าดากับน้าดอมเนี่ยเป็นคนมาช่วยทำ
No, it's not hot. โอเคค่ะ จะใส่ไก่งวงแล้ว
The bottom one?
Yeah.
Okay.
Heavy.
Wow. Oh no! <laughs> Too tall.
Oh no!
All right, round two.
Round two.
Take two. Okay. Let's get it like right on the bottom. You can't squish it down.
No.
Okay, round three.
Round three.
Oh, okay.
Yeah, I hold it.
<laughs>
Is it in?
I don't push it down.
But how are we gonna take it out? หนึ่งเซนไก่ปีนี้มันใหญ่กว่าปกติ ตัวนี้ สิบสอง โล คนปกติ เจ็ด โล วันนี้เราเล่นหนัก
Alright, take four. Alright, it's in.
Hey!
Oh, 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 oh.
เอาได้เปล่า
No.
You're gonna just shove it in there, I think. I don't know how we're gonna get it out. ไม่ได้อะเดี๋ยวโต๊ะพัง <laughs> ดาม
Okay, take five. Oh,
Thanksgiving is saved.
Oh my god.
Oh my god. ไก่บ้า
เดมี่ก็ต้องแต่งตัวเป็นไก่งวงสิคะ เพราะว่าเรามี Turkey Dinner นะคะ ก็จะได้เข้ากับธีม
Have you feed a turtle today? อยากจะถ่ายรูป